คุณผู้ชมคะเกือบ 1 ปีที่ธุรกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในประเทศไทยก็แทบจะหยุดนิ่งเพราะว่าปัญหาจากโควิด -19 และธุรกิจหลายๆเรื่องนะคะที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแน่นอนว่าถูกกระทบไปด้วยหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจเช่ารถบัสนำเที่ยวค่ะที่แทบจะหยุดนิ่งขณะที่ผู้ประกอบการก็ยังต้องแบกรับภาระในการจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานต้องเสียภาษีและต้องต่อทะเบียนรถด้วยนะคะทำให้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนคุณวิภาปิ่นแก้วไปคุยกับผู้ประกอบการรถบัสนำเที่ยวบางคนก็มีข้อเรียกร้องนะคะอยากที่จะให้ภาครัฐพิจารณาช่วยให้เงินช่วยเหลืออย่างน้อย รถแต่ละคันที่จะต้องแบกรับภาระคันละ 5,000 บาทอย่างน้อยเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ
นี่เป็นทักษะใหม่ที่พนักงานขับรถนำเที่ยวคนนี้ได้เรียนรู้ เป็นงานที่บริษัทมอบหมายให้ทำในแต่ละวัน จะได้รับค่าจ้าง 300 บาทต่อวัน เพื่อจะมีรายได้พอเลี้ยงตัวเองและครอบครัว เพราะจากสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่ทำให้เขาไม่ได้ทำงานมากว่า 1 เดือน เขาบอกว่าครั้งนี้วิกฤตกว่าครั้งก่อน เพราะงานเสริมต่างๆที่เคยทำครั้งที่แล้ว ขณะนี้รายได้ขาดหายไป
ใช้ทุนเดิมครับ ล่วงหน้าไป3 เดือน ถ้าเกิน3 เดือนนี้ไปผมก็คือ หมดครับ เพราะว่าทุนจริงก็เอาทางบริษัทช่วย แต่ว่าก็ยังติดยุดของใหญ่ๆก็ยัง กำลังเคลียร์กันอยู่ครับ
พนักงานขับรถอีกคนต้องปรับตัวเช่นกัน เปลี่ยนหน้าที่ไปทำความสะอาดรถบัสเพื่อได้รับค่าจ้างวันละ 300 บาท นำไปเลี้ยงครอบครัวและภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายทุกเดือน แม้ว่ารายได้อาจจะไม่เหมือนก่อน แต่พอประทังชีวิตได้
ใช้ประหยัดอะ ใช้ประหยัดเอา เพราะเราไม่ได้อะไรนะแต่ว่าแต่กับคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าเราใช้ประหยัดใช้ประหยัดอย่างสมมติ เคย ฟุ้มเฟ้อเราก็ ประหยัดลงมา
ก็ดีใจครับที่มีงานวันแรก
นี่คืองานแรกในรอบกว่า 1 เดือนของคนขับรถบัส คันนี้เป็นเพียงคันเดียวจาก 200 คันที่ถูกจ้างงาน แถบสีแดงที่ปรากฏบ่งบอกว่ารถจอดนิ่ง ภาพแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น นี่เป็นวิกฤตที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมากว่า 10 ปี
เรื่องของ คำสั่งของรัฐบาลยังอยู่ประมาณนี้ ก็เรื่องรายจ่ายก็ยังเป็นที่น่าหนักใจของผู้ประกอบการ แล้วก็เชื่อว่าปีที่แล้วไม่มีกำไรมีแต่ทรงกับทรุดงั้นมันไม่เหลือเงินสำรองที่จะมาใช้ในปีนี้ ซึ่งต่างกับปีที่แล้ว ปีที่แล้วผมเชื่อว่าการประกอบกิจการค้า การประกอบธุรกิจมันย่อมมีเงินสำรอง เป็นกระแสเงินไว้บ้าง ก็ถูกดึงมาใช้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ยกตัวอย่างองค์กรของผมก็เข้ามาตรการรัฐปีที่แล้วก็เข้าโครงการกับธนาคารออมสินได้เงินมาหมุนเวียนอยู่ประมาณ 20 ล้าน ดอกเบี้ย ก็ใน อุตสาหกรรมรถท่องเที่ยวครับก็มีไม่กี่รายที่เข้าเกณฑ์ก็ถือว่ายากพอสมควรปัจจุบันนี้ก็เบิกใช้ไป17กว่าล้านก็มาใช้เรื่องเดียวเลยครับจ่ายให้พนักงานครับเงินเดือนครับ
แม้ว่ารถบัสนำเที่ยวจะถูกจอดนิ่งไม่ได้ใช้งานแต่ยังมีค่าใช้จ่ายเช่นค่าเสื่อมสภาพของรถค่าซ่อมบำรุงรวมไปถึงค่าต่อภาษีค่าต่อทะเบียนรถค่าต่อใบอนุญาตประกอบการที่ผู้ประกอบการรถบัสนำเที่ยวแบกรับแม้ว่ารายรับที่ได้จะติดลบ
รถขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือรถบรรทุกโดยเฉพาะรถบัสที่รับผลกระทบมากตอนนี้ ไม่สามารถที่จะอยู่ไปต่อภาษีได้ต้องมีการตรวจสภาพ และต้องมีอีก2ส่วนก็คือเรื่องของการทำประกันภัยประเภท3ขั้นต่ำซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีเรื่องประกันภัยพรบต้นทุนอยู่สักประมาณ 40,000 ต่อคันต่อปี แล้วก็เป็นเรื่องของ GPS อย่างของที่องค์กรก็มี GPS มีกล้องเป็นระบบเช่าใช้ก็อยู่ที่เดือนละประมาณ 2,000 บาทปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 เบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะตัวรถที่เกี่ยวข้องกับงานทะเบียนประกันภัยก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 72,000 บาทก็ยังดูเหมือนไม่เยอะนะครับคูณ200คันครับ14 ล้าน 4 แสนเลยครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของรถบัสนำเที่ยวกว่า 30,000 คันทั่วประเทศที่จอดนิ่งไม่มีงานจ้างหลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ระบาดระลอกใหม่ทำให้ผู้ประกอบการประมาณ 3,000 คนถูกกระทบ ขณะนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐ
รถที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะผุพังไปเรื่อยๆนะครับในการที่จะกลับมาใหม่หลังจากเนี้ย3 เดือน 6 เดือน การที่จะเลือกรถเข้ามาวิ่งงานได้ อาจจะมีไม่100%เหมือนเดิมละหลาย ๆ เจ้าอาจจะต้องยุบรถ ครึ่งหนึ่งที่มีอยู่ครึ่งหนึ่งเอามาให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียว ปัญหาที่ตามมาต่อไปในอนาคตถ้าสมมุติว่าการท่องเที่ยวมันกลับมาได้นักท่องเที่ยวกลับมาบูมได้เหมือนเมื่อปี 61 60 นะครับปัญหาที่เราจะเจอแน่นอนคือเราจะต้องขาดแรงงาน
แนวโน้มการฟื้นตัวของธุรกิจนี้นายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยสะท้อนว่าหากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและสามารถประกอบธุรกิจได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะทำให้เหลือผู้ประกอบการเพียง60% จากทั้งหมด หากสถานการณ์ยืดเยื้อไปถึงปี 2565 ประเมินว่าจำนวนรถบัสที่มีกว่า 40,000 คันทั่วประเทศจะหายไปกว่าครึ่ง
จริงๆเราเรียกไปตั้งปีที่แล้วเราขอเงินช่วยเยียวยาผู้ประกอบการ ในรถหมวดนี้คันละ 5,000 บาท โดยเอาทะเบียนรถที่มีอยู่ในปัจจุบันตรงนี้ ว่าจะต้องให้ใครก็เอาทะเบียนรถทั้งหมดที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันรับตั้งงบกลางขึ้นมาแล้วก็สนับสนุนเพื่อให้ไปอยู่ในสภาพคล่องคันละ 5,000 บาท 3 เดือน ก็คือตกคันหนึ่งเนี่ยประมาณ 15,000 บาท งบประมาณทั้งหมดรถเราประมาณ 40,000 คัน ใช้งบประมาณอยู่ประมาณแค่600 ล้าน ตรงเนี้ยมันสามารถยืดอายุอย่างน้อยๆรถคันหนึ่งเราได้มา 15,000 เราเอามาเลี้ยงลูกน้องได้บ้างเอามาประคองบริษัทได้บ้าง อันเนี้ยน่าจะยืดอายุได้อยู่ประมาณ2 เดือน ต่อบริษัทต่อรถ1คัน
หากสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้น การกระตุ้นการเดินทางให้กับประชาชน เป็นวิธีหนึ่งที่กลุ่มผู้ประกอบการรถบัสนำเที่ยวเสนอภาครัฐว่า อาจจะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการ และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนแต่ละจังหวัดได้ วิภาปิ่นแก้ว ไทย PBS รายงาน